สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ชวนทำตำซั่วขนมจีนจ้ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ใส่พวกหมูยออะไรนะ หมูยอแม่วาก็กินมากไม่ได้ น้ำปลาร้าก็ใส่ไม่เยอะจ้ะทุกคน ใส่นิดๆหน่อยๆ แต่มันอยากกินนะทุกคนเนาะ ตำใส่กระเทียมหัวหอมจ้ะ พริกแม่วาก็ตำไปแล้วจ้ะทุกคน พริกแห้ง จะตำหัวหอมต่อ ก็ลืมหั่นหัวหอม <coughs> ลืมหั่นหัวหอมจ้ะทุกคน มันก็เลยเด้งๆ ลืมไป ที่จริงต้องหั่นก่อน จะได้ตำง่ายๆ ก่อน แล้วก็จะเด้ง ตำกระเทียมหัวหอมเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาใส่มะเขือเทศ อยากกินตำซั่ว ตำซั่วขนมจีนจ้ะทุกคน เอาแบบตำแบบง่ายๆ จ้ะ ใส่มะเขือเทศเยอะๆ จ้ะทุกคน จะได้มีน้ำเยอะๆ อร่อยๆ แซ่บๆ จ้ะทุกคน ใส่มะนาว เห็นหรือเปล่า <laughs> มองไม่เห็น ไม่ว่ามีดไม่ค่อยคม มะนาวซีกนึง แม่วาจะใส่น้ำมะขามด้วย มีน้ำมะขามแม่วาต้มแล้วนะ ยังร้อนอยู่เลยจ้ะทุกคน ร้อนอยู่เลย ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าจ้ะทุกคน แต่ว่าจะใส่ไม่เยอะนะ แค่นี้ ใส่แค่นี้แหละ แล้วก็เยอะอยู่นะ ใส่น้ำปลาด้วย ใส่ผงนัวด้วยจ้ะทุกคนจ้า ผงนัวแค่นี้พอละ มาทีนี้มาตำให้เข้ากันจ้ะทุกคน ตำให้เข้ากันก่อน แม่วาก็ใส่เส้นมะละกอ หามๆ เหิมๆ นะทุกคนนะ จ้ะ หอมมากจ้ะทุกคน หอมมากก็เส้นขนมจีนนี่จ้ะ ขนมจีน ข้าวปุ้น ใส่หมดจะเยอะไป ใส่หมดไปเลยทุกคน เยอะมาก คลุกเคล้าให้กันโคเลโคเลให้เข้ากันเด้อทุกคน โอ้เมื่อกี้น้ำเยอะๆพอเอาขนมจีนลง น้ำหายไปหมดเลย เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ ซั่วขนมจีนจ้ะทุกคน ใส่หัวหอมหอมหอมแดงเยอะๆแซ่บๆจ้ะทุกคน น่ากินมากเนาะ ดูดิ โอ้โห น่ากินมาก แม่วาชิมก่อน ใช้มือนี่แหละทุกคน แซ่บๆเลยจ้า แซ่บมากเลยทุกคน พอแล้ว พอดีเลย ครบรส อร่อย หอมมากเลย หอมแดงมาก ใส่ เอาไปเทใส่ชามจ้า มาทุกคน เทแล้วจ้ะ บังไฟ <laughs> เทละ มา โอ้ชามเบ้อเร่อเลย ขนมจีน ตำซั่วขนมจีน โอ้โหหกเลยทุกคน แม่วาเอาชามเล็กไป แต่ทำเยอะ หกเลย หกไปนิดนึง โอ้โห หกไปข้างๆนิดนึงจ้ะ โอ้ยอร่อยมากจ้ะทุกคน จ้ะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนจ้ะในคลิปนี้แม่วาไปก่อนนะ วันนี้ไม่ได้กินโชว์นะตำโชว์เฉยๆ <laughs> ตำซั่วขนมจีนแซ่บๆให้ดูจ้ะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า